หลายจังหวัดในภาคอีสานนะคะได้ประกอบพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรค่ะเนื่องในวันวิสาขบูชาพร้อมกัน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศค่ะ วันนี้ค่ะเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่พุทธมณฑลอีสานบ้านเต่านอตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทุกภาคส่วนเข้าร่วมเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันวิสาขบูชา พระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศและพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานฤกษ์การปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ ณ สถานที่ที่แต่ละจังหวัดกำหนดตามความเหมาะสม ได้แก่วัด ศาสนสถาน สวนสาธารณะ และสถานที่อื่นๆ รวมทั้งพระราชทานวิดีทัศน์ ธรรมนาวาวัง ธรรมะพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชา
ส่วนที่จังหวัดหนองคายค่ะได้จัดให้มีพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ณ มณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตหนองคายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายโดยมีนายสมภพสมิตศิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีมีพระภาวนาวัชรมุนีเจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคายผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพชัยพระอารามหลวงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตหนองคายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ที่จังหวัดชัยภูมิ วัดวนาราม ขออภัยค่ะ วัดวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ นายอนันต์ นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประสงค์นิกรชาวชัยภูมิเข้าร่วมพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมรับชมวิดีทัศน์ธรรมนาวาวัง ธรรมะพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชา
ที่มณฑลปลูกวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร โดยมีนายพิสิทธิ์แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นผู้เชิญพระศรีมหาโพธิ์ตามด้วยขบวนแถวของหัวหน้าส่วนราชการ เดินเวียนรอบองค์พระธาตุเชิงชุมสามรอบ ก่อนนำไปประดิษฐานบนแท่นพิธี เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปยังมณฑลปลูกโดยถือฤกษ์ปลูกเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาราธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่มณฑลปลูกพระบรมธาตุนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุ เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคเอกชน และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม พร้อมชมคลิปธรรมนาวาวัง ธรรมะพระราชทาน เนื่องในวันวิสาขบูชา
ที่พระอุโบสถวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี นายราชัน ซุนฮั่ว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีทางพระพุทธศาสนา กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นเชิญต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรต้นพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปลูกหน้าพระอุโบสถวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวง โดยมีพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี เจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์ คณะสงฆ์สิบรูปเจริญชัยมงคลคาถานางนงลักษณ์ซุนฮั่วนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตุลาการ พลเรือน ทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีทางพระพุทธศาสนา พิธีอัญเชิญต้นศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ปลูกณมณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร หน้าพระอุโบสถวัด โพธิสมภรพระอารามหลวง
ที่จังหวัดยโสธรค่ะนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจตลอดจนเจ้าหน้าที่และประชาชนจังหวัดยโสธรร่วมประกอบพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จังหวัดสุรินทร์จัดพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดกลาง บ้านละเอ ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร โดยมีข้าราชการทหาร ตำรวจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการ ส่วนราชการประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมพิธี
ที่บริเวณมณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรพร้อมด้วยข้าราชการตุลาการทหารตำรวจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเลยภาครัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทุกภาคส่วนเข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล
ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำพู นายสุรศักดิ์อักษรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในพิธีปลูกต้น พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร โดยมีพระเทพวัชรวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานสงฆ์ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานในพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรโดยมีพระครูวิมลบุญโสพล เจ้าอาวาสวัดป่ากุดฉิม พระครูขันติธรรมมานุกูล เจ้าคณะตำบลลำ ขออภัยค่ะ เจ้าคณะตำบลลำพู เจ้าอาวาสวัดหนองแซง หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการจิตอาสาพระราชทาน คหบดี และพสกนิกรชาวหนองบัวลำพู พร้อมใจเข้าร่วมพิธีและรับชมคลิปทำนาวาวังด้วยความปลื้มปิติและจงรักภักดีค่ะ